สวัสดีค่ะ มาพบกันยามเย็นนะคะ วันนี้แม่ค้าสู้ชีวิตมากเลย กลางวันไม่ไหวค่ะ ร้อนสุดๆนะคะ วันนี้นะคะ พามาชมบอนสีราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ อ๋อ แม่ค้านำแบ่งมาจัดจำหน่าย หนึ่งร้อย ต้นนะคะ หนึ่งร้อย ต้นนี่ มีแต่บอนสวยๆนะคะ มาชมบอนยามเย็นกันนะคะ อากาศร่มลมตกเนาะก่อนเข้านอน บ้านสวนสุวิมลพาเพื่อนๆมาชมบอนสวยๆนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ จะ จะเป็นบอนราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็มีราคา ห้าสิบ บาท หนึ่งต้นแค่นั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยสั่งซื้อกับทางบ้านสวนสุวิมลนะคะ เอ่อ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก สวนเรามีบริการจัดเก็บแบบปลายทางนะคะ แล้วก็ท่านใดไม่สะดวกที่จะให้จัด อ่า ที่ ที่จะโอนก็สามารถใช้บริการนี้ได้เลย มันไม่มีการเก็บอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ คือราคาโอนกับปลายทางเนี่ยเท่ากันนะคะ แล้วก็ค่าจัดส่งของเราเหมาส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ เหมาอยู่ราคาเดียวค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งหนึ่งต้นหรือสิบต้นก็ราคาเหมาส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ และวันนี้นะคะ ไม้ของเราราคาเดียวนะคะ สามสิบเก้า บาททุกต้นนะคะ เพื่อนๆ สามสิบเก้า บาททุกต้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มาดูซิว่าวันนี้นะคะ บ้านสวนสุวิมลของเรามีไม้อะไรดีๆมาจัดจำหน่ายกันบ้างนะคะ จะขอรีวิวสายพันธุ์ไม้ก่อนนะคะ วันนี้เราจะเป็นไม้ที่อยู่นอกตู้ซะส่วนใหญ่ไม้ในตู้ตอนนี้ไหม้มั่งอะไรมั่งเนาะ คัดได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้ก็จะมีอย่างเช่น นางยักษ์วิชุดานะคะ เมืองเอ่อใหม่นะคะ เดือนมิถุนายนจังหวัดลำพูนนะคะ สีมรกตเนาะ พวกตัว หลวงตาเมืองผ่าแผงสอนลักษณ์นะคะ แล้วก็มีพวกใบไผ่ดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สีเข้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นพวกเท้ามหาพรหมหรือตัวอินทรชิตหน้าทองนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกหนุมานเนาะ หนุมานไม้สีเข้มๆของเราก็จะมีเป็นพวกมนต์ลับแลนะคะ มีปานตะวันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวนะคะแม่ค้าขอหมุนๆให้ดูก่อนเนาะเนี่ยค่ะ ไม้ของเราสวยๆไซส์กำลังพอดีที่จะ เอ่อย้ายใส่กระถางหกนิ้วนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราเริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะคะ อ่า ต้นนี้นะคะ ชื่อว่านายมั่นปืนยาว เป็นไม้เก่ากัดสีนะคะ ใบเนี่ยจะเป็นทรงเดียวกับตัวทศกัณฐ์ แต่จะกัดสีแดงนะคะ วันนี้เลือกสายพันธุ์เลือกต้นที่กัดสีแล้วมาให้นะคะ อย่างเช่นต้นนี้เนาะ นี่ฟอร์มแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ต้นถัดมานะคะ ตัวนี้ชื่อว่าสีบุรีรัมย์นะคะ ชื่อว่าสีบุรีรัมย์เนาะ แล้วก็ ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นยักษ์นะคะ ชื่อว่าตรีเมฆนะคะเพื่อนๆชื่อว่าตรีเมฆนะคะอ่าตัวนี้เป็นตัวหน้าดุหน้าเข้มนะคะ ตรีเมฆเนาะเป็นยักษ์ที่อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ ปกติแม่ค้าไม่ได้ขายราคานี้นะ แต่พอดีว่าจะต้องปรับปรุงโรงเรือนใหม่เนาะเนื่องจากอากาศร้อนจัดนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องแบ่งจำหน่ายออกมานะคะ ตัวนี้นะยักษ์ตรีเมฆนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้นะคะ ชื่อว่าหนุมานออกศึกนะคะหนุมานออกศึกเนาะ แล้วก็ถัดมานะคะ ชื่อว่านารีบูรพาต้นนี้เป็นแบบกัดสีนะคะ กัดสีสวยแล้วนะคะ สีชมพูหวานๆติดป้ายเล็กน้อยนะคะ อ่าต่อมานะคะต้นนี้นะคะ ชื่อว่า เรือนแก้วนะคะ เรือนแก้วจะเป็นไม้หน้าตาหวานๆติดป้ายหน่อยๆนะคะ เป็นไม้กาบนะคะ ทรงใบเดียวกับตัวหลวงปู่แหวนนะ แต่สีจะหวานกว่าหน่อยเนาะตัวนี้นะคะ มีต้นเดียวนะคะ เรือนแก้ว เป็นไม้ทรงต้นไม่สูงมากนะคะ ทรงต้นไม่สูงมากเห็นไหมคะ ให้ดูนี่นะคะ อันนี้กาบเขานะ เป็นไม้มีแข้งหน่อยๆนะคะ ต้นนี้นะสำหรับเรือนแก้วเนาะ แล้วก็ ถัดมานะคะจะเป็นตัวอันนี้มีหน่อแล้วนะคะสำหรับนารีบูรพาต้นนี้เนาะอันนี้เป็นหน้าหวานติดป้ายนะคะ หน้าหวานติดป้ายเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ไปต่อเนาะ ไปต่อที่ต้นนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าจูกัดเหลียงนะคะ ตัวนี้เป็นไม้สไตล์เดียวกับพวกพญาพันวังนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดละเอียดถี่ยิบเลยนะคะ ใบมันจะซ้อนกันหูใบนะคะ ซ้อนกันสไตล์พวกไม้โบราณนะคะ ตัวนี้ต้นเขาก็จะสูงใหญ่แข็งแรงนะคะ อันเนี้ยส่วนใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ จะเป็นไม้ที่แม่ค้าแงะหน่อเนาะ คือเอาหัวมันไปวางไว้บนทรายแล้วเขางอกเป็นหน่อหน่อมา แม่ค้าก็จะใช้วิธีแงะตรงนั้นออกมาชำนะคะ ก็แข็งแรงดีแล้วเนาะแล้วก็ต้นถัดมานะ อันนี้มีใบเดียวนะคะเพื่อนๆขอลูกค้าที่รับได้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าฮองซู ตัวนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะ ใบเก่าเนี่ยแม่ค้าเด็ดทิ้งเนื่องจากว่ามันไหม้แดดนะคะ ตัวนี้เนาะ หน้ากัดสีแล้วนะคะ สีจะเป็นสีชมพูเดียวกับตัวฮกหลงนะคะ แต่ใบจะเป็นฟอร์มรูปหัวใจนะคะ ตอนนี้ทั้งสวนก็เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ไม้ตัวนี้นะคะแล้วก็เหลืออีกสามต้นของถาดนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะแม่ค้าขออนุญาตหยิบทีเดียวเนาะ ก็จะมีตัวนี้นะคะสองต้นแรกจะชื่อว่าเพชรมณีนะคะ เพชรมณีเนี่ยเป็นไม้กัดสีนะคะ ที่เมื่อเช้าซูมให้ดูเนาะ เพชรมณีเป็นไม้กัดสีชมพู เวลากัดสีแล้วสวยมาก สีจะลึกเนี่ยเหมือนบริเวณตรงหูเนี่ยนะคะ เหมือนตรงหูเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเพชรมณีเหมือนกันนะคะ เพชรมณีเนาะ แล้วก็ ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นจอมทัพนะคะ แต่เขาไม้นอกตู้นะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยแบบ ใบอาจจะไม่ค่อยดกเหมือนไม้ในตู้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหน้าดุนะคะ หน้าเข้มสีจะเป็นสีแดงนะคะ มีป้ายเขียวพาดบนใบแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยตามบนใบตามหูใบแบบนี้จอมทัพก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบโฆษณามากเนาะจอมทัพเนี่ยก็เป็นไม้ที่หลายทุกๆคนรู้จักดีอยู่แล้วเนาะ สำหรับต้นนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าทัศยุ ทัศยุเนี่ยจะเป็นไม้ใบยาวนะคะ สีเขาก็จะเป็นสีม่วงๆเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีป้ายขาวนะคะ สวยนะคะ ทัศยุเนี่ยใบยาวมากนะคะ ตัวนี้นะ ชื่อทัศยุเนาะ ชื่อกระเพาะด้วยแล้วก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะใบยาวสวยสองต้นที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นไม้ใบกลมเนาะเป็นไม้ใบกลมทั้งคู่ ตัวนี้ชื่อว่าจังหวัดลำพูนนะคะ จังหวัดลำพูนเป็นไม้ใบกลมนะคะ ขอบใบจะเป็นสีเขียว แต่เวลากัดสีแล้วจะเป็นสีขาว แล้วก็จะมีเม็ดสีขาวแบบนี้ค่ะ กระจายทั่วใบเลย ไม้ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นไม้ที่ก้านแข็ง แล้วก็ไม่ต้องค่อยค้ำใบนะ เพราะว่าเขาจะเป็นไม้ที่อยู่ทรงก็คือว่าออกมาแบบไหนเขาจะเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ จัดแต่งทรงง่ายมากตัวนี้นะ แล้วก็ปลูกเข้ากอเนี่ยสวยมากเลยนี่ไม้ทรงกลมๆนะคะ ใบสวยๆอย่างนี้นะคะ จังหวัดลำพูนนะ อ่ะอันนี้จังหวัดลำพูนเนาะแล้วก็อันนี้คือเดือนมิถุนายนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้ใบกลมอีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเวลาเราดูเนี่ย เพื่อนๆลองจินตนาการตุ๊กแกเนาะแต่ว่าทรงใบกลมนะคะ ทรงใบกลม แล้วก็เวลาเขากัดสีเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเม็ดเนี่ยเหมือนเม็ดสีแบบเนี้ยกัดสีทั้งใบก็คือไม้ใบกลมพวกนี้ค่อนข้างแข็งแรงค่ะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่องก้านเรื่องอะไรเขาเนี่ยความแข็งแรงเยอะและอย่างหนึ่งไม้พวกนี้ทนร้อนค่ะ หน้านี้ไม้ด่างไม้ป้ายบางทีมันไม่ค่อยทนเนาะสู้ไม้กัดสีไม้โบราณไม่ได้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่านางตรีชดานะคะ นางตรีชดายังเหลืออีกหนึ่งต้นเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไม้กัดสีอีกตัวหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่าสีมรกตนะคะ สีมรกตเนี่ยจะเป็นไม้กัดสีนะคะ ใบไทยใบกว้างต้นใหญ่นะคะ แล้วกัดสีลึกกัดเจ็บมากเลยค่ะ ตัวนี้เนาะกัดทั้งใบเลยนะคะ เวลากัดเนี่ยกระจายทั้งใบเลยไม้ตัวนี้เนาะแล้วก็ใครอยากได้ไม้เก่าๆวันนี้เรามีตัวนี้ชื่อว่าเจ้าจักรพรรดิโบราณนะคะ ทรงใบจะคล้ายๆกันกับตัวคุ้มเกล้าแต่ว่าใบเขาจะสั้นกว่านะคะ เวลากัดสีเนี่ยเพื่อนๆเห็นจุดสีชมพูไหมคะเขาจะเป็นจุดแบบนี้กระจายลึกทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็หูใบม้วนเนาะตัวนี้จุดเด่นเขามันมีทั้งแบบตัวใหม่ที่ด่างแล้วก็ตัวแบบธรรมดาอันนี้คือตัวเมื่อก่อนเลยค่ะ ต้นแรกเริ่มเดิมทีเลยกัดสีสวยนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะกำลังเริ่มกัดสีแล้วต้นนี้อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะคือนางยักษ์วิชุดานางยักษ์วิชุดาต้นนี้จะป้ายเยอะหน่อยนะคะ ป้ายจะเป็นสีออกเขียวๆเลยเนาะ อ่ะถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณเนี่ยเล็กๆ เราอาจจะเห็นว่าเขาจะเป็นไม้แค่กัดสีเขียวสีขาวแค่นี้เองนะคะ แต่เวลาเขาโตเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเขาจะกัดเป็นสีชมพูทั้งใบเลยนะคะ อันนี้คือยังไม่โตเนาะแล้วก็อากาศยังไม่เข้าฝน เขาจะไปสวยช่วงหน้าฝนจะไปกัดสีช่วงนั้นเนาะแล้วถัดมานะคะ น่าจะเป็นต้นสุดท้ายของพอตแล้วสำหรับตัวนี้นะคะ เขาชื่อว่าอ้อมกอดแห่งขุนเขา เป็นไม้สไตล์เดียวกันกับตัวอัมพรนะคะ แต่ว่าใบเขาจะเป็นใบไทยเนาะ ก้านจะเป็นสีดำนะคะ ก้านจะเป็นสีดำกระดูกดำแล้วก็เม็ดขาวนะคะ วันนี้มีมาแบ่งแค่ต้นเดียวนะ หมดรุ่นแล้ว แล้วก็ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้ชื่อเพราะมากเลยค่ะ ชื่อแก้วมังกรนะคะ ตัวนี้ด่างมาแล้ว ติดด่างมาแล้ว สีเขาก็จะเป็นสีแบบประมาณสไตล์เหลืองๆนะคะ เหลืองๆน้ำตาล แล้วก็จะกัดเส้นกระดูกขาว แล้วก็มีด่างขาวเนาะ แล้วต้นถัดมาอันนี้ก็เป็นไม้สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าม้าแก้วแผงนะคะ ม้าแก้วแผง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นม้าแก้วที่ผ่าแผงมาจากตัวหน้าสีขาวที่ว่ากัดเป็นสีชมพูนะคะ แล้วได้ตัวใหม่มาเป็นออกสีม่วงๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อที่ถาดต่อไปกันนะคะ นี่นะคะแม่ค้าก็จะมีตัวมนลับแลเนาะมาแบ่งสองต้นเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหูใบรัดนะคะ ใบเขาจะยาวแล้วชี้ตั้งขึ้น ตัวนี้น่าจะเป็นหน้าแผงนะคะ ซึ่งก็ต้นจะสูงแล้วก็ใบจะเรียวยาวหน่อย ส่วนตัวนี้ก็เป็นหน้าปกตินะคะ ซึ่งสวยเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยทั้งทั้งคู่เนี่ยสวยจัดว่าสวยทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้มีหน่อเล็กๆด้วยนะคะสำหรับมนลับแลก็จะเป็นไม้โชว์กระดูกค่ะ พื้นใบเขาจะเป็นสีน้ำตาลเนาะเวลาโตขึ้นจะมีลูกเล่นตรงการป้ายน้ำตาลเข้มหรือป้ายแดงนะคะ แล้วก็มีป้ายเขียวแบบนี้ค่ะพาดทับบนใบนะคะ ใครที่เคยเห็นไม้อายุเยอะๆนะคะ มีหลายสวนเนี่ยเอามาลงแบ่งขาย ที่อายุเยอะๆเนี่ยลูกเล่นเยอะแล้วก็สวยมาก ไม้ตัวเนี้ยกระดูกชัดเจนเลยค่ะ กระดูกชัดเจนแบบคือไม่ต้องโฆษณาเยอะค่ะไม้ตัวเนี้ย กี่รอบกี่รอบก็คือลูกค้าก็ตอบรับดีมากสำหรับมนลับแลเนาะแล้วก็ถัดมานะคะ มีตัวนี้ค่ะ แม่ค้าผ่ายักษ์ปักหลัด แล้วแผงกลับมาเป็นหนุมานอมพับพลาเหมือนเดิมนะ กลับมาเป็นหนุมานอมพับพลาเหมือนเดิม เอ้ยผ่าสืบมัคคาแล้วกลับมาเป็นอมพับพลาเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าส่วนบริเวณนี้จะกลับไปป้ายไหมคะต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ สืบมัคคาก็จะเป็นไม้ที่พื้นตรงนี้จะเป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็จะมีป้ายเขียวนะคะ อันนี้ผ่ามาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปป้ายเหมือนเดิมไหมนะคะ สืบมัคคาเป็นหนุมานป้ายนะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ยังมีจุลพลนะคะ มีจุลพล จุลพลแม่ค้ามีแบ่งสองต้นค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้แงะหน่อทั้งคู่เลยนะคะ จุลพลทั้งสองต้นเนี้ยกัดสีกัดลายของหน้าแล้วเนาะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ อีกต้นหนึ่งเนาะ นี่ต้นนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งพวกนี้ค่ะ ทรงใบเขาจะคล้ายๆกันกับพวกหนุมานออกศึกอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม้พวกนี้เวลาด้วยความที่เขาเป็นไม้กัดสีและเป็นไม้โบราณ ยิ่งอายุเขาเยอะลายเส้นเขายิ่งโชว์ชัด เม็ดเขายิ่งโชว์ชัด และความแข็งแรงกับฟอร์มเขาเนี่ยมันเหมาะกับอากาศบ้านเราเนาะ ไม้พวกนี้ยิ่งอากาศแบบร้อนเนี่ยยิ่งกัดสีสวย อันนี้คือข้อดีของไม้เก่าเนาะ คือข้อดีของไม้เก่าไม้น่าสะสม พวกนี้จะเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายหน่อยเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะคะตัวนี้เป็นตัวป้ายนะคะหรือตัวด่างเขาก็จะด่างมากด่างน้อยบางทีมันก็ขึ้นกับอายุแล้วก็ขึ้นกับอากาศแต่ตัวนี้ป้ายมาแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็กัดเม็ดกัดสีมาแล้วด้วยต้นค่อนข้างสูงหน่อยนะคะตัวนี้นะคะต้นค่อนข้างสูงใหญ่หน่อยนะคะตามสายพันธุ์นะคะไม้บางต้นนะคะอาจจะสูงบางต้นก็อาจจะเตี้ยนะคะอันนี้คือตามรูปทรงสายพันธุ์เขาเนาะ ต้นถัดมานะคะตัวนี้นะคะชื่อว่าพิษณุโลกด่างหรือพิษณุโลกป้ายนะคะซึ่งจะหาที่มันด่างเนี่ยยากมากเลยนะคะเล็กๆอ่ะด่างได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะเนี่ยด่างมาทุกใบเลยนะคะตัวนี้นะพิษณุโลกอันนี้ก็สวยโตขึ้นมีหูใต้ใบด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะจีบม้วนเข้าหากันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยทุกใบเลยเห็นไหมคะ กัดลายมาแล้วนะตัวนี้ ถัดมาเป็นทองประกายค่ะเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นไม้กัดเม็ดเหมือนกันลูกเล่นเยอะแล้วก็สไตล์เนี่ยความสีความสวยเขาเนี่ยคล้ายๆกันกับตัวพวกเพชรจรัสแสงนะในสายตาแม่ค้าเพียงแต่เขาไม่ด่างแค่นั้นเองแต่ถ้าใครไม่มีตู้แล้วเนี่ยไม้พวกนี้น่าเลี้ยงค่ะเพราะเขาไม่ต้องไม่ต้องการทนุถนอมมากไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไหม้นะคะ สู้แดดสู้ฝนหน่อยเนาะแล้วก็ถัดมาตัวนี้เป็นต้นนี้ชื่อว่าสุดปรารถนานะคะเป็นไม้สีเข้มกัดสีส่วนข้างๆที่อยู่คู่กันในกระถางเดียวเนี่ยคือนพเก้าด่างเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ถาดต่อไปกันบ้างนะคะวันนี้แม่ค้านำมาน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันเนาะตัวนี้ก็คือตัวขุนขจรเดชนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นหน้าตัวสีม่วงอ่อนนะคะหน้าตัวสีม่วงอ่อนแล้วก็หน้าเขาจะย่นๆหน่อยนะคะไม้ตัวนี้ใบจะหยิกๆนะคะแล้วก็กัดสีแดงๆสดๆอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะสะดือเขาเนี่ยเหมือนสะท้อนแสงนะคะเวลาเขากัดสีเนาะตัวนี้หน้าตาคล้ายๆกับเขาไม้แก้วนะคะตัวนี้นะหน้าตาคล้ายๆกันเนาะแล้วก็มาดูที่ต้นต่อมานะคะตัวนี้เป็นธาตุบางแก้วนะคะแต่จะเป็นตัวน่าจะติดเขียวนิดนึงแต่อันนี้ได้ลูกเล่นที่เม็ดมันโดดเด่นเนาะลูกเล่นที่เม็ดเขาโดดเด่นแล้วก็ลวดลายบนใบเขาแจ่มดีนะคะตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงเนี่ยเห็นไหมคะแม่ค้าไม่ต้องค้ำอะไรมากมายเลยเขาก็แข็งแรงแล้วนะคะสำหรับธาตุบางแก้วต้นนี้เนาะแล้วต้นต่อไปนะคะต้นต่อไป ต้นนี้คือปิ่นรัตนะคะปิ่น ปิ่นรัตต้นนี้เนี่ยจะเป็นไม้ที่สไตล์การกัดเม็ดเขาจะคล้ายๆกับพันดาว นะคะ ทรงใบเขาจะคล้ายๆกันกับพันดาวอันนี้เริ่มกัดที่เนื้อใบแล้วนะคะเริ่มกัดเม็ดที่เนื้อใบแล้วตัวนี้ใบจะใหญ่กว่าพันดาวแล้วก็ถ้าถามแม่ค้าแม่ค้าคิดว่าเขาเลี้ยงง่ายกว่าพันดาวนะตัวนี้เนาะปิ่นรัต ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะตัวนี้เขาชื่อว่าอุ้มทองเนาะอุ้มทองเป็นไม้ใบทองนะคะพื้นทองกระดูกทองกัดสีแดงนะคะแดงเนี่ยจะเป็นแดงอมส้มๆนะคะแล้วก็ไม้พวกนี้ฟอร์มใบสวยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยใบใหญ่แล้วก็ทรงเตี้ยใบสมมาตรนะคะวันนี้แม่ค้ามีแบ่งต้นเดียวเนาะเพราะยังเป็นไม้ที่แม่ค้ายังไม่ค่อยมีจำนวนนะคะตัวนี้เนาะอุ้มทองนะคะแล้วต้นต่อมานะคะตัวนี้ชื่อว่า ท้าวมหาพรหมนะคะ หรือว่าตัวอินทรชิตด่างนั่นเอง บางท่านก็เรียกอินทรชิตหน้าทองนะคะ ไม้พวกนี้โดดเด่นตรงที่ริ้วด่างบนใบแล้วก็หูใต้ใบนะคะ อ่ะนี่นะคะ อันนี้คือความโดดเด่นของไม้ตัวนี้เนาะ แล้วต้นถัดมาตัวนี้เป็นธาตุบางแก้ว ไม้นอกตู้ มีใบแค่สองใบแต่หน้าม่วงหน้าแจ่มนะคะ ใครที่ชอบไม้สไตล์โชว์เม็ดนะคะ ต้องไม่พลาดต้นนี้เลยนะคะ แล้วถัดมาอีกนะคะ ชื่อว่าเลิศมงคลนะคะ ตัวนี้เป็นไม้โชว์กระดูกเหมือนกัน เขาจะมีใบนะคะ ขอบใบเขาจะยกยกขึ้นนะคะ เหมือนแบบ เหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรอะใบเป็นคลื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขอบใบอะเขาจะไล่สีมาตรงกลางนะคะ จะสีเข้มแล้วก็ขอบใบจะสีอ่อนประมาณนี้นะคะ ต้นถัดมาอันนี้เป็นไม้หน่อเลยนะคะสำหรับพญาพันวัง ตัวนี้กัดเม็ดแล้วนะคะ จะเห็นเม็ดขาวกระจายทั่วบนพื้นใบแล้วก็กระดูกขาวนะคะ หูใบเขาจะงุ้มลงนะคะ ไม่ได้ม้วนเข้าเหมือนตัวไกลทองเนาะ ตัวนี้ชื่อนะคะพญาพันวังนะคะ อยู่ตับเดียวกันเนาะต้นถัดมานะคะ ตัวนี้ชื่อว่าอินอ่าชื่อว่าตัว รณพักแต่ตัวนี้ผ่าแผงมาได้ใบเล็กนะคะ ได้ใบเล็กแล้วก็เนี่ยใบเขาเป็นคลื่นๆยกๆแบบนี้ทั้งใบเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ไม้พวกนี้ทนแดดทนฝนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นไม้หัวนะคะของตัวเสือพานค่ะ ไม่รู้แม่ค้าเอาเอกวาดอร์ไปไว้ไหนของแม่ค้าหายุบไปหมดเลยยังเหลือเสือพานมาแบ่งขายเพื่อนๆอยู่เนาะเสือพานมีต้นเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเจ้าสาวนะคะ จะเป็นตัวเจ้าสาวก็จะเป็นริ้วป้ายๆนะคะ อันนี้แม่ค้าผ่ามาจากตัวเจ้าสาวป้ายเขียวนะคะ แล้วต้นต่อมานะคะจะเป็นเกษตรศาสตร์เนาะจะเป็นเกษตรศาสตร์ ซึ่งต้นนี้เป็นไม้นอกตู้อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้ไม้เก่าค่ะ หน้าตาสไตล์การกัดเม็ดเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกันกับพวกตุ๊กแกนะคะ เพียงแต่ว่าเม็ดเขาเนี่ยจะใหญ่กว่าใบจะใหญ่กว่านะคะ ก้านดำเหมือนกันเลย ต้นถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะแม่ค้าผ่าแผงมาจากปราสาททอง ได้เป็นไม้ที่กัดสีนะคะ เป็นปราสาททองนั่นแหละ แต่เขาดันมีแข้งนะคะ มีแข้งข้างๆ แล้วก็แข้งเหมือนมีลวดลายด่างอย่างนี้นะคะ มีลวดลายมีริ้วด่างอย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะคะ ก็มีความเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ รูปใบเปลี่ยนไปแต่การกัดสีสวยเหมือนเดิม สวยเหมือนปราสาททองเลย แล้วต้นต่ออ่าถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นไม้นอกตู้ ชื่อว่า พิกุลทองนะคะ ตัวนี้คือนางพิกุลทองเนี่ยเวลาจัดส่งอ่ะใบเก่าๆอ่ะมันอาจมีไหมนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้แบบแม่ค้าไว้นอกตู้เนาะอาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ แล้วต้นถัดมานะคะ ตัวนี้ก็คือนาง อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้ติดด่างด้วยนะคะ ชื่อนะชื่ออะไรนะ ชื่อมณีจันทร์อ่ะชื่อมณีจันทร์อันนี้ติดด่างนะคะ ตัวนี้สวยกัดสีแล้วนะคะ แล้วก็กัดด่างแล้วด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูถาดต่อไปกันมั่งนะคะ ว่าวันนี้เรามีไม้ตัวไหนมาแบ่งปันอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ใหม่ๆ ขออภัยเสียงรากถาดด้วยนะคะแม่ค้าทำคนเดียวเนาะ ตัวนี้ชื่อว่าปานตะวันนะคะ เป็นไม้เข้มๆดำๆเนาะ ใครชอบไม้สีจัดๆก็ต้นเมื่อกี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ฟอร์มใบกลมๆห่อๆแบบนี้เป็นชั้นๆ ตัวนี้ชื่อว่ามณีพันแสงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีบุรีรัมย์นะคะ ไม้ต้นเล็กๆน่ารักนะคะ ตะโพกจะชี้ผายออกแล้วก็มีการกัดสีนะคะเพื่อนเห็นไหมนี่นะคะแล้วก็ต้นถัดมานะคะ ตัวนี้ชื่อว่านารีสยามไม้กาบที่หลายๆคนแบบชอบมากเลยนะคะแม่ค้าก็ชอบนารีสยามนะคะ แล้วก็มีตัวปีกนางฟ้าชื่อตัวอะไรนางฟ้านางฟ้าอีกตัวหนึ่งคล้ายๆกันนะคะ เป็นไม้คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมหาราชาป้ายนะคะ อันนี้คือป้ายนะคะ แต่ไม้พวกนี้เนาะจะเป็นไม้ที่ต้นเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาป้ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอากาศมันค่อนข้างจะร้อนเนาะต้นถัดมาตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะ เป็นไม้ของที่สวนเองนะคะ เป็นลูกของตัว บัวหิมะแม่ค้าแม่ค้าผสมตัวบัวสวรรค์นะคะ ผสมบัวสวรรค์กับลูกไม้ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ทรงใบเดียวกับพวกตัวบัวสวรรค์เลยนะคะ แต่การกัดสีเขาเนี่ยแจ่มๆแบบนี้จะกัดออกเป็นสีชมพูนะคะ กระดูกขาวแล้วก็ใบดกค่ะเพื่อนๆ ถัดมาใบกลมอีกหนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเมืองใหม่นะคะ เป็นเมืองใหม่ ไม้ใบกลมๆนะคะ สีออกจะคล้ายๆกันกับพวกตัวเอ่อคล้ายๆกับพวกดาวเหนือพวกมูลสวรรค์แต่ใบก้านเขาจะแข็งกว่าใบเล็กกว่ากลมกว่านะ แล้วต้นต่อมานะคะ ตัวนี้ชื่อว่าตัวสอนรัก วันนี้แม่ค้าคัดที่กำลังติดป้ายติดกัดสีมาให้นะคะ มีหนึ่งต้นเนาะมีสอนรักแล้วก็มีไผ่ดำค่ะ ตัวนี้เป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะเพื่อนๆบางต้นเนี่ยเขาก็จะมีด่างนะคะ มีด่างมีอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ต้นต่อมาค่ะสามต้นเลยนะคะ ตัวนี้แม่ค้าจำไม่ได้ว่าผ่าหลวงตาเมืองหรือโวคาโนไปแล้วมันแผงนะ แต่เพื่อนๆเห็นริ้วด่างไหมคะเขามีริ้วด่างทุกใบเลยนะคะ วันนี้มีสามต้นค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็มีด่างหูใบเนาะไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นหลวงตาเมืองหรือเป็นตัวโวคาโนเพราะแม่ค้าก็ไม่เคยจะแยกออกสักทีไอ้ไม้สองตัวเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันมากเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูถาดนี้กันบ้างว่ามีอะไร ตัวนี้นะคะก็เป็นจูกัดเหลียงนะคะ มีจูกัดเหลียงนะคะ มีตัวอัมพรแบบฟอร์มกกนะคะ แต่เป็นไม้นอกตู้ใบมีตำหนิหนอนนิดหน่อยนะคะ แต่ใบเนี้ยสวยใบใหม่ล่าสุดสวยนะคะ แล้วก็ ต้นนี้ก็จะเป็นสอนรักนะคะ เป็นสอนรักนะ แล้วมีอะไรอีกอ่ะมีตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะสำหรับตัวเขาสมิงนะคะ ตัวนี้กัดหน้าเต็มฟอร์มแล้วนะคะ กัดหน้าเต็มฟอร์มแล้วก็ใบดกนะคะ ต้นเตี้ยเพราะว่าอยู่แดดเนาะ มีตัวมหาชัยค่ะ มีตัวมหาชัยสวยๆนะคะ มีมหาชัย มีตัวนี้นะคะ ชื่อว่าศึกษาศาสตร์เป็นไม้เหลืองนะคะ มีไม้เหลืองศึกษาศาสตร์ มีพระยาดำรงนะคะ พระยาดำรงต้นนี้ป้ายแล้วด้วยนะคะ นี่ป้ายแล้วนะคะ ไม้เก่านะคะ ปกติแม่ค้าขายอยู่ที่เจ็ดสิบนะเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ชื่อว่านายทองแก้วเป็นไม้ตับวีรชนนะคะ หูใบจะรัดนะคะ ใบชี้ตั้งขึ้นก้านดำสีออกชมพูปูนแห้งนะคะ แล้วต้นต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นไม้กอน่ารักน่ารักค่ะ ชื่อว่าคลังจินดานะคะ ไม้คล้ายๆใบคล้ายๆกับตัวเลิศมงคลแต่ใบจะเล็กกว่าแล้วแต่กอเก่งค่ะ ตัวนี้เป็นฟอร์มกอเนาะ แล้วก็ต้นถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเจ้าคุณพระคลังนะคะ เป็นไม้เก่าหายากอีกตัวหนึ่งเนาะ สำหรับถาดนี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้ชื่อว่าพระพันวษาแดง เป็นไม้ใบออกสีแดงๆใสๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ก้านสีแดง ตัวนี้ค่อนข้างจะเริ่มหายากแล้วนะคะ ไม้ตัวนี้มันมีพระพันวษาแดง พระพันวษาดำ พระพันวษาเขียวนะ ค่อนข้างจะเริ่มหายากแล้วเพื่อนๆ แล้วก็มีง้าวกวนอู อ่า ฟอร์มสวยๆเลยค่ะ ง้าวกวนอูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพิษณุโลกป้ายอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ต้นนี้ป้ายเยอะกว่าต้นเมื่อกี้นิดนึง แต่ต้นจะเตี้ยกว่าหน่อยเนาะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ชื่อว่า ทอฝันด่างนะคะ หรือทอฝันป้ายนะคะ ชื่อเต็มๆก็องค์หญิงทอฝันเนาะ เนี่ยค่ะ ฟอร์มดีๆ แม่ค้าแงะหน่อนะคะ แม่ค้าแงะหน่อแงะเขี้ยวมาเนาะ ฟอร์มกำลังสวยๆเลยเนาะ แล้วก็ต้นถัดมานะคะ ตัวนี้ก็คือตัวม้ากันทกะนะคะ ม้ากันทกะก็เป็นพื้นสีน้ำตาลกำมะหยี่กระดูกขาวเนาะ ม้าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะมีหลายท่านตามหาอยู่เนาะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ เป็นคุณหญิงค่ะ แต่ว่าติดป้ายเขียวเนาะ มีคุณหญิง มีต้นนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าปีมะโรงนะคะ เวลาโตขึ้นจะกัดเป็นสีออกแดงๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ยังไม่แดงเท่าไหร่นะ สีจะแดงประมาณเดียวกับกระดูกเลยนะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ ทรงเตี้ยนะ ใครชอบทรงเตี้ยๆอย่าพลาดเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเท้าจันทชนค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้เอ่อพื้นออกจะใบ เล็กกว่าตัวเท้าหิรันหน่อยพื้นชมพูแล้วนะ ก็มีป้าย มีป้ายสีชมพูเนาะ ตัวนี้นะคะ แล้วต้นถัดมาค่ะ ตัวนี้คือตัวสาวสันกำแพงค่อนข้างจะเริ่มหายากแล้วนะคะ ตัวนี้เล็กๆเนี่ยจะดูเหมือนเป็นสีเขียวนะคะ แต่เวลาโตขึ้นเขาจะกัดเป็นสีชมพูอ่อน ชมพูบานเย็นคล้ายๆกันกับตัวขุนสามชน กัดแบบนั้นเลยแต่ใบใหญ่มาก นะคะ ใบใหญ่มาก แล้วเดี๋ยวมาดูตรงนี้สักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ อ๋อ มันมืดไปหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนุมานออกศึกนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นไม้หน่อนะคะ เป็นหนุมาน ตัวนี้เป็นตัวอมพับพรานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาจะมีสามใบแบบนี้นะคะ มีอมพับพรา มีพญาพันวังค่ะ พญาพันวังก็สวยค่ะ กัดสีแดงและต้นนี้นะคะ มีพญาพันวังนะ มีตัวเอ่อ นางวิชุดาป้ายค่ะ นางวิชุดาป้าย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวจูกัดเหลียงไม้หน่อนะคะ มีไม้หน่อด้วยนะ มีตัวนี้นะคะ ชื่อว่าพญาครุฑแผงเนาะ แล้วก็ตัวนี้คืออ่ามณีโกเมน มีมณีโกอ๋อไม่ใช่ ชื่อแก้วโกเมนค่ะ ชื่อแก้วโกเมน ไม่ใช่มณีโกเมนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอีเหนาบุษบานะคะ เจ้าพญาอภัยภูเบศรสวยๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ยักษ์ปักกลั่นป้ายแล้วด้วยนะคะ มียักษ์ปักกลั่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือตัวขุนศรีคชคงอยู่ในกระถางห้านะเพื่อนๆต้นนี้เนาะ แล้วก็ยังมีเล็กๆอย่างนี้ก็คือตัวเอ่อเศรษฐีสุพรรณนะคะ แล้วก็ต้นนี้คือทองประกายนะเพื่อนๆ ไม้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็หลากหลายหน้าเลยนะคะ หลากหลายหน้าให้เพื่อนๆได้เลือกชมเลยนะคะ วันนี้ แต่ว่าแม่ค้านี่แหละกลางวันสู้ไม่ไหวเลยนะคะ อันนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ราคา สามสิบเก้า บาทนี่แม่ค้าให้กำไรลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ป้ายแล้วด้วยนะคะสำหรับตัวเอ่อ ยักษ์ปักหลั่นเนาะโอเคค่ะ เนี่ยไม้มีประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่แม่ค้าส่องๆนี่นะคะ แล้วก็ฟอร์มกำลังดีค่ะ หน้าร้อนแบบนี้เนี่ย คือบางทีเนี่ยไม้ใหญ่ไปก็ไม่ work ค่ะ รากมันออกมานอกกระถางแล้วมันแห้งเนาะ ถ้าอย่างไงฝากอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะคะ แม่ค้าก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เนื่องจากว่านั่นแหละปรับปรุง แล้วก็ตอนนี้จะพยายามขายไม้ให้ได้ราคา สามสิบเก้า บาทเนี่ยนะคะ แล้วก็จะระบายไม้ออกด้วยค่ะ เพราะว่าจะทำโรงเรือนใหม่มันไหม้แดดค่ะเพื่อนๆ สู้แดดไม่ไหวพิจิตรร้อนมากเนาะ ท่านใดเป็นลูกค้าเก่าก็อย่าลืมนะคะ เบอร์เดิม ส่วนลูกค้าใหม่ก็ย้ำอีกที ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก นะคะ ใครผ่านเข้ามาแวะแวะเวียนมาเข้ามาชมทางช่องบ้านสวนสุวิมลเนี่ย ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆทุกยอดการอุดหนุนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ